เก็บบรรยากาศนะคะ
จะถ่ายก็ถ่ายตรงหน้าต่างนี่ก็มันถึงดู
นี่ถ่ายเตียงก่อน เอาบรรยากาศความสวยความงามตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆออกมาดูด้านนอกนะคะ บรรยากาศ อยู่ในโรงแรมนะคะ อยู่ข้างรามคำแหง เราจะหันมาทางนี้นะคะ ดูบรรยากาศด้านนอก เนี่ยค่ะ อยู่กทมนะคะ ตรงนู้นด้านนู้นก็จะเป็นรามนะคะ รามคำแหงก็อยู่ทางโน้น แต่มันจะบังหน่อยนะคะ มองไม่ค่อยเห็นหรอก แต่เขาอยู่ด้านโน้นแหละ เนี่ยค่ะ อยู่ในกทม เก็บบรรยากาศตอนนี้ฝนตกนะคะ ตอนบ่ายโมงค่ะ ตึกนี้ยังพอหน่อยนะคะ เขาจะมีรั้วกั้นไม่เสียวเกินอยู่ชั้นห้านะคะ อยู่บนโรงแรมชั้นห้าเลยเนี่ย อยู่บนชั้นห้า อันนี้โรงแรมชั้นห้านะคะ แต่ตะข่ายเขาก็เป็นตะข่ายนี่หรอก แต่เขาก็กันน่ะ กันโทรศัพท์ร่วงได้ด้วย คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ